ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับผม Facebook ทิศละเมครับ YouTube ก็ชัยเชิดชู channel เอาไปท่านใดจะเอาไปใช้ไปลองทดลองใช้ก็ได้นะครับผม สบาย ไม่ห่วงวิชาครับ ทดลองให้ดูให้เห็นเลย นี่ครับ เหมือนใหม่เลยเกือบเหมือนใหม่ นี่ครับ สวัสดีครับ FC พี่เพื่อนๆ วันนี้ก็ ผมจะทำน้ำยาล้างพวกล้างเครื่องล้างสิ่งสกปรก ล้างเครื่องนะครับผม ก็ จะมีเดี๋ยวใส่นี่ก่อน1ช้อนจะลองกะประมาณไอ้นี้ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ผมกะประมาณ น่าจะลิตรได้ป่ะไม่รู้ เนี่ย เทนี่ใส่นี่ไงเลยว่า1ช้อน1ต่อ1ครับ นี่ครับ สันไลน้ำยาล้างจาน ใส่ไป1ช้อน แล้วก็น้ำส้มสายชูครับผม น้ำส้มสายชูแบบไหนก็ได้ให้เป็นน้ำส้มสายชู เนี่ยไอ้นี่ผมใช้ตาอะไรไม่รู้เนี่ย นี่ครับ ตรามาดาม แล้วก็ จะมาใส่1ช้อนเหมือนกันครับผม ล้างพวกคราบน้ำมันอะไรพวกเนี้ยติดตามเครื่องตามอะไร วันก่อนผมทำใช้ก็ได้ผลอยู่ แต่นี่ไม่รู้จะมากหรือจะน้อยผมจะลองดูก่อน นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองดูแบบนี้กับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ กับไอใส่แฟบไปด้วยผงซักฟอก แล้วก็ใส่น้ำให้เต็มตัวนี้ครับ เดี๋ยว เปิดน้ำให้เต็มก่อน โอเคเต็มแล้ว แล้วก็จัดการใส่นี่เข้าไป เราจะลองเอาไปฉีดดู อันก่อนผมทำใส่แฟบไปด้วยแต่นี่ผมจะใส่แบบไอ้แบบนี้ไปก่อนแฟบผมจะไม่ใส่ ก็จะฉีดในนี้ ใส่เต็มไปก่อนไปเยอะเกินไปหน่อย เอาเขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน จะลองดูฮะ ลองดูแค่นี้ก่อนว่ามันได้ผลไหมถ้าไม่ได้ผลเดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกทีจะเพิ่มอะไรลดอะไรก็ว่ากันอีกทีครับผม เอา เมื่อกี้ลืมกดครับ นี่เมื่อกี้ผมฉีดไปซีกแล้วจะเอาซีกนี้ฮะซีกฝั่งนี้ นี่ผมฉีดไปซีกแล้ว อีกซีกเอาไว้ลืมกดถ่ายครับ เอา ค้าง เอา เย้ เนี่ย มันค้างครับ สงสัยมันหนืดแล้วมั้ง ไม่ออก เดี๋ยวค่อยดูอีกครับค่อยดูสักพักสัก10 กว่านาทีจะเป็นยังไง ไม่รู้เวลาได้ป่ะแต่ผมจะลองดู จะออกมา เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน ใช้แปรงถู แปรงถูงี้ฮะ ก็ออกอยู่นะแต่ว่า ออกไม่หมดนะครับ แต่ยังมีเหนียวเหนียวอยู่ออกไม่หมด ออกอยู่แต่ว่ายังเหนียวเหนียวอยู่ เดี๋ยวผมจะผสมแฟบเข้าไปดูทีนี้ จะลองผสมแฟบเข้าไป ไม่ออกนะครับออกนิดหน่อยแต่ออกอยู่แต่ว่าไม่นั่นแต่ผมจะผสมแฟบทีนี้ จะผสมแฟบใส่เข้าไป แฟบก็ กะเอานะครับ ช้อนของเขา โอ้ยใส่ยากก็ปากมันเล็กตัวนี้ โอ้ย ปากเล็กไปหน่อยฮะ ยากนิดหนึ่ง ปากเขาเล็ก ใส่ไปเลยไม่ต้องนั่นครับ ขี้เกียจนั่นแหละเพราะมันหกมั่งอะไรมั่งอยู่ เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะเขย่า เดี๋ยว จะปิดฝาแล้วก็เขย่าครับ ดูมันจะได้ผลขนาดไหน ใส่แฟบเข้าไป ให้แฟบละลายผงซักฟอกละลาย นี่ผมจะฉีดทั้งหมดเลย คราบจะออกไหม เมื่อกี้ผมทิ้งเอาไว้อันนี้ผมไม่ได้ทิ้งแหละดู นี่เห็นไหม ออกไหม นี่ใส่แฟบเข้าไปด้วยหน่อยนึงตัวนี้ ทีแรกไม่ได้ใส่แฟบมันไม่ค่อยออกไม่ได้ใส่ผงซักฟอก ประมาณนี้ฮะ ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง ผมทิ้งไว้นานเกิน มันติดหนึบเลยทีนี้ ออกไหมใส่แฟบเข้าไปน่าจะออก ฉีดไว้งี้เลย ส่งแฟบเข้าไปผ่านอยู่ครับ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้แปรงนั่นสักหน่อย ล้างกวาดกวาดสักหน่อยไม่งั้นไม่ออก นี่พวกนี้ก็เริ่มออกเลยข้างล่างเนี้ยพอเจอแฟบเข้าไปผสมไปอีกหน่อยหนึ่ง ไม่มีไอ้นั่นฉีด ปืนฉีดน้ำยิงน่าจะออกดีอยู่ ออกอยู่ครับออกดีอยู่ ถ้าผสมแต่ไอ้น้ำยาล้างจานอย่างเดียว ไม่ค่อยออก ต้องผสมผงซักฟอกไปด้วย จะออกดีเลยทีนี้ หลุดเลยครับ ถูหน่อยๆนึง ถูเพื่อให้เขา ทำได้มันก็ไม่ต้องใช้น้ำยาแพงไง แล้วก็จะทำน้ำยาใช้ง่ายๆเอง นี่ฮะ ใหม่เลยเหมือน ล้างหน้าใช้อยู่แค่นี้ครับ ประมาณนี้ ข้างล่างก็ เริ่มออกแล้ว มาฉีดอีกรอบหนึ่งข้างล่าง แช่ไว้ก่อน ผมเอาถุงยางคลุมไออากาศนี้ไว้นะครับ เพราะว่ากลัวเขาจะ น้ำจะเข้าอากาศรูอากาศ จะมีปัญหาอีก ตรงนี้ไม่ออกเลยมันนั่นแน่นเกิน ติดนานเกินครับ ก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ ที่ก็เอาน้ำมันล้างน้ำมันล้างก็เปลืองอีก ได้อยู่ นี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ต้องทิ้งเอาไว้นานกว่านี้ตามจริงแล้วมันถึงจะพอง ไอ้พวก น้ำมันพวกไรคราบก็จะพองขึ้น มันจะออกง่าย นี่ลงทุนไม่กี่บาทครับ นี่ ประหยัดน้ำมันด้วย ไม่ใช้น้ำมันล้างนี่เปลือง กำแน่นเกินก็ไม่ค่อยออก นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ วิ่งเลยใช้ได้อยู่ผ่านอยู่ครับ นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับผม Facebook ทิศละเมครับ YouTube ก็ชัยเชิดชู channel เอาไปท่านใดจะเอาไปใช้ไปลองทดลองใช้ก็ได้นะครับผม สบาย ไม่ห่วงวิชาครับ ทดลองให้ดูให้เห็นเลย นี่ครับ เหมือนใหม่เลยเกือบเหมือนใหม่ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ